ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ชมผลงานครับ ผลงานของเฮา อยู่ประมาณนี้แหละครับน้องเห็นไหมครับ
บ่ได้ป่น
ผลงานสวยๆครับหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับถังแดงนี่ก็ถังใหญ่อยู่ครับ
บ่ได้ป่น
ยังไงกับพูดนะครับ เดี๋ยวผลงานยกยอครับยกยอ
อ่ะโต๊ะ โต๊ะ ขั้นนี่ไว้เลย
ยกยอนะครับ ยอดครับ นะครับ ยังไงก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ผลงานเรามันหมานสวยๆครับ วันนี้ภารกิจหา ปลาให้คนเฒ่าคนแก่บ้านนอกครับบ้านนอกไม่มีปลาแบบนี้นะครับ วันนี้จะไปทำปลาแดดเดียวปลาตากแห้ง ให้คนเฒ่าคนแก่บ้านนอกครับยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย